คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่งพวงนมยางลวกกันแค่นาก้อยคมคมให้อายแน่ลาคงตายมาบ่เอาเรื่องกัน น้องคนก้อยตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ จนหลายจานเกือบลืมเติมบีลูกค้าคอยบิดผมหน่อยทั้งวัน เกิดเรื่องอย่างน้อมาสอดพอวอกลางปั๊มน้ำมัน ไฟแดงหรือรถชนกัน รู้ไหมทุกวันน้องคอยเป็นห่วง สิ้นไม่ไหม
พลัง ขับเบสแท่นเดียวสิบหก
เตรียมไว้ ก็
ดอกนะครับ
ตามไอ้สั่ง
เดี๋ยวผมพาเดินไปดู power นะครับ
เครื่องใน สินยา อันแช่ในลังเป็น สวัสดีพี่น้องอำเภอเทพสถิตสุขุมสุคนค่ะ โอเคค่ะหน้ารายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดู power กันครับ
สิ้นไม่ไม้ เตรียมไว้ก็ไม่ตามไอ้สั่ง เครื่องในสินยา อันแช่ในลังเป็นผู้
ดู ต่อสายลำโพงครับ พ่วงสี่เลยนะครับ
ข้าวเหนียวอ่อนๆ
channel ละสี่ดอกเลยนะครับ
ไว้ ในใจทางดู
สายโหดเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ
ใด สิมาถามทวงเมนูประจำให้น้องดีใจ
อ่าคุมพลังอยู่หน้าเวทีครับเฮ้ยอยู่หลังเวทีครับ
วายหัวใจหนหูหรืออายจะทนใส่โซน สาวขายประกันเข้ามาขันใจ จะลืมที่หอดว่าเคยมาจอดที่ไฟคงคาน้องข้าจนสิ้นไปไหมเหลือแต่หัวใจ ไกล เดี๋ยวฟังเพลงสามารถที่จองขึ้นมาได้ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือ
ประมาณนี้นะครับ ระบบเสียง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
Windows Music นะครับ
ช่วงนี้ค่ะเอารับผู้สาวกันแล้วกันนะคะ
กลางแหลมจะเป็นแท่น เอฟ เอ นะครับ ระบบเสียงก็ประมาณนี้นะครับ mix ก็จะเป็น คิว ยู สามสอง นะครับ อยู่หน้าเวทีนะครับ
ส่งมอบการแสดงครับส่งมอบหน้าที่กันต่อ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ส่งมอบกันกับศิลปินสาวจากจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่าส่วนแท่นครับจะเป็นรุ่น
ศิลปินสาวลูกทุ่งที่มาผลงานเพลงมีชื่อว่า
เอ็น ดี หมื่นสองซี เอชสี่ นะครับ
ก่อนลานิรันดรครับ
ตัวนี้นะครับ ผมผลิตไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าเอามา test กับระบบเวที ตอนนี้ก็ได้หลายงานแล้วนะครับ ผมใช้อยู่บนรถแห่ผมเองก็หนึ่งฤดูกาลนะครับ อ่าก็เลยเอาลงนะครับ เอามา test กับเวที อ่าของในทีมงานนะครับ แท่นเดียวเลยนะครับ ลากเบสสิบหกดอกนะครับ สายโหดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณครับ